มาต่อด้วยช่วงภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่กันค่ะคำศัพท์เกี่ยวกับการเปิดเทอมของนักศึกษาและระดับชั้นของนักศึกษาจะพูดว่าอย่างไรบ้างไปฟังค่ะ ภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่
Good morning สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้กำลังจะเริ่มเปิดเทอมใหม่นะคะ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์แล้วล่ะค่ะ เปิดเทอมใหม่ New semester is going to start ต้องบอกว่าภาคเรียนใหม่กำลังจะเริ่มแล้วนะคะ พอมีภาคเรียนใหม่ปั๊บเนี่ย เราก็จะได้ยินคำว่า orientation ค่ะ orientation นั่นก็คือการประถมนิเทศนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะเป็นกิจกรรมแรกๆเลยนะคะ ที่เด็กๆนักศึกษาเนี่ยจะได้เข้าร่วมกับทางมหาวิทยาลัยค่ะ และเมื่อเด็กๆเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะ เขาก็จะต้องเรียนปีหนึ่ง ปีสอง ปีสาม ปีสี่ใช่ไหมคะ ยกเว้นนักศึกษาครูที่จะเรียนห้าปีค่ะ แต่ว่านักศึกษาของอาจารย์จินนี่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ภาษาอังกฤษธุรกิจเราเรียนทั้งหมดสี่ชั้นปีด้วยกันค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามารู้จักกันว่าเอ๊ะนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งถึงสี่เนี่ยเขามีศัพท์เฉพาะเรียกกันค่ะ เขาจะเรียกว่าอะไร มาเริ่มที่นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งค่ะ นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งนะคะ ภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า freshman freshman fresh ที่แปลว่าสดใหม่นี่แหละค่ะ คือเพิ่งเข้ามาเลย จบม หก แล้วเข้ามาเลย ขึ้นชั้นปีหนึ่งนะคะ freshman F R E S H M A N freshman นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง หรือใครบอกว่า โห อาจารย์จินนี่จำไม่ได้มันยากจังเลย ใช้คำว่า first year student ก็ได้เหมือนกันนะคะ first year student first ที่แปลว่าอันดับหนึ่ง ลำดับหนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ปีหนึ่งไปแล้ว ก็ต้องมาเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สองกันค่ะ ชั้นปีที่สองค่ะ แน่นอน ถ้าเกิดสมมติเราจำไม่ได้เราใช้คำว่า second year student ก็ได้นะคะ second year student เราไม่ใช้คำว่า two year student นะคะ ต้องใช้คำว่า second เพราะ second คือการไล่ลำดับปีค่ะ ไม่ใช่การนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ one two three four แต่เป็นการไล่ลำดับค่ะ เพราะฉะนั้นลำดับที่หนึ่งจะเป็น first ลำดับที่สองจะเป็น second ลำดับที่สามจะเป็น third และลำดับที่สี่จะเป็น fourth fourth นะคะ ไม่ใช่ four fourth นะคะ fourth ทีนี้มากี่ลำดับที่หนึ่งนะคะ นักศึกษาชั้นปีหนึ่ง freshman ไปแล้ว นักศึกษาชั้นปีสอง second year student และมีอีกคำหนึ่งค่ะ ซึ่งเราควรจะรู้ไว้เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือคำว่า sophomore sophomore สะกดด้วยตัว S O P H O M O R E S O P H O M O R E sophomore นักศึกษาชั้นปีสองค่ะ ต่อด้วยนักศึกษาชั้นปีที่สามกันเลย ชั้นปีที่สามเริ่มโต จะเป็นรุ่นพี่ใกล้จะจบแล้วนะคะ เริ่มออกฝึกงานกันแล้ว เราจะใช้คำว่า junior junior J U N I O R J U N I O R junior หรือท่านผู้ฟังบอกว่าอาจารย์จินนี่ค่ะใช้คำว่า third year student ได้ไหม Yes, of course ได้อยู่แล้วค่ะ และชั้นปีสุดท้ายค่ะ นักศึกษาชั้นปีที่สี่นะคะ เราจะใช้คำว่า fourth year student ได้เลย แต่อีกคำหนึ่งค่ะ อยากให้เรารู้ไว้นั่นก็คือคำว่า senior senior อาวุโสใช่ไหมคะ คือเป็นรุ่นพี่เขาเลยเนี่ยจะจบแล้ว เราเลยเรียกว่า senior senior student S E N I O R S E N I O R senior student เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ freshman sophomore junior and senior นักศึกษาชั้นปีหนึ่ง ปีสอง ปีสาม และปีสี่ค่ะ กิจกรรมรับน้องที่เข้ามาปุ๊บนักศึกษาได้ร่วมนะคะ ได้พบปะเจอเจอกับรุ่นพี่นะคะของเรา เราจะใช้คำว่า welcoming activity welcoming activities แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ของเราเนี่ย ก็พยายามกำชับค่ะนักศึกษารุ่นพี่ทุกคนเลยว่าเราจะเป็น welcoming activity แบบสร้างสรรค์ค่ะ จะรับน้องโดยสร้างสรรค์นะคะ ไม่มีกิจกรรมอะไรที่เหมือนเราได้ยินข่าวกันที่ไม่ดีนะคะ freshman orientation ก็ได้เช่นกันนะคะ เอาละค่ะ เรามาต่อด้วยคำศัพท์อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับชีวิตมหาลัยของจากนักเรียนระดับ high school ม.ปลาย มุ่งสู่การเป็นนักศึกษาระดับอุดมศึกษานะคะ พอเข้ามาปุ๊บก็จะต้องทำการลงทะเบียนเรียนค่ะ ซึ่งภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า enrollment enrollment และบริเวณรอบมหาลัยค่ะ ก็จะใช้คำว่า campus campus ค่ะ ถ้าเกิดเข้ามาแล้วต้องอยู่หอพักบ้านไกลค่ะ หอพักจะใช้คำว่า dormitory dormitory หรือบางทีท่านผู้ฟังอาจจะได้ยินนะคะ เขาจะเรียกย่อว่า dorm dorm D O R M dorm มาที่นี่นะคะ มื้อเที่ยง มหาวิทยาลัยเรามีโรงอาหารค่ะสำหรับเด็กๆ cafeteria cafeteria คาเฟ่บวก teria นั่นแหละค่ะง่ายๆ แต่เราออกเสียงเร็วนิดนึงก็จะเป็น cafeteria cafeteria แล้วก็มีห้องสมุดให้เด็กๆค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมค่ะ library library แล้วเรายังมีห้องประชุมใหญ่ค่ะอีกหลากหลายห้องเลย lecture hall lecture hall หรือจะใช้ hall ก็ได้นะคะ เอาละค่ะ จินเชื่อว่าคำศัพท์หลายๆคำต่อไปนี้นะคะ ที่เราได้คุยกันไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็น่าจะเป็นพื้นฐานนะคะ ถ้าเกิดหนูๆนักศึกษาใหม่ที่เตรียมกำลังจะเข้ามาเรียนเปิดเทอมใหม่วันที่ เก้า มิถุนายนนี้นะคะ ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ของเรา เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งด้วยกันนะคะ และสำหรับชาว บี อี นะคะ ภาษาอังกฤษธุรกิจที่อาจารย์เจนนี่สอนอยู่นะคะ ยินดีต้อนรับมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกัน เก้า มิถุนายนนะคะ เด็กๆ บาย สวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้ก็เปิดเทอมกันแล้วนะคะ นักศึกษาขอให้ตั้งใจเรียนเพื่ออนาคตที่ดีของตนเองนะคะ